โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกมของ Minecraft กันนะครับวันนี้อยู่ผมไซโคนแซซีแล้วก็เฮ้ยใครเนี่ยไม่ใช่แซซีนี่หว่าไม่ใช่มาละกันมันคือมังกรเองนะผมก็ดรีมคุงนี่เองครับ ก็อันนี้อยู่ผมทั้งหมดสองคนกับหนึ่งตัวนะฮะก็ใครชอบแบบวันนี้จะมาซ่อนแอบในโลกของ The Flash กันเองนะผมก็เป็น The Flash เอ้ย
เอา
เปลี่ยนตัวได้ไงเนี่ยก็นี่อยู่ในโลกของ The Flash กันเองผมจะมาซ่อนแอบในโลกของ The Flash กันเองนะฮะก็ใครชอบซ่อนแอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยผมก็ไปดูเลย เย
เย่
้
โอ้ยหลอน
เย่ เออพูดไม่ได้วะกูไม่เคยเลย เย้ ยังไม่รู้เลย เย่ เย่
เย้
ไม่เคย จะติเล่นน่ะ
อ่ะมามามา
เอ้ยไอ้สัตว์เป็นคนที่กดตรงไหนนะ
กด
โอเคผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็ตอนนี้ก็เปลี่ยน skin เป็น The Flash กันเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคมาก็ตอนนี้คือ ไม่ต้องพูดอะไรมากมาสุ่มเลยใครจะเป็นคนแรกสีแดงคือเป็น
เอา
รู้แล้วใครเป็นนะรู้แล้วนะเอง
เอา เอา
รู้แล้วมันเป็นเลยไปกดทิ้งกันเลย
นี่กด กดสีแดงเออเรากดสีน้ำเงิน
ก็สีแดงปึ๊บ
อ่าดิอ้าวไม่เห็นชื่อเนี่ย
อ้าวไซโคนไปปราบ
เห็นชื่อพี่ต้า
อ่า
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
อ๋อนี่คือของผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้คือเราเห็นชื่อดีมแต่ว่าดีมไม่เห็นชื่อเราใช่ไหม
ใช่
โอเคบานไอ้นี่เข้าท่าหน่อยโอเคไปแล้วก็ทำการนี่คือของนะผมก็ของเรียบร้อยโอเคดีนับหนึ่งถึงสามสิบวิแล้วก็เริ่มหาเลยไปไม่ได้ไป
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราคนแอบนี่สามารถทำผมได้ใช่ไหมเนี่ยยิงผมได้ฮะ
มาตัว
ได้
ทำได้ยิงได้เดี๋ยวพี่ก็เองก็สามารถฆ่าไปเลยใช่เลย
โอเคนับหนึ่งถึงสามสิบใช่ไหมพี่
ทำ
หนึ่ง
นี่ทุกตรงฮะ
ผมเหรอ
สามสิบโอเค
แล้วก็มีเดอะแฟตเฮ้ยบาบาบา
เป็น
เฮ้ย
โอเคโอเค
เดอะแฟลชไม่เห็นเร็วเลย
ตรงนี้ไม่ได้แล้วเดอะแฟตโหเดอะแฟตตรงนี้เต็มเลยไม่ได้
เดี๋ยวแฟลชต้องนับไว้ไงพี่
เหรอ
อ่ะสมมติตอนนี้มายี่สิบละยี่สิบ
อ่ะดีพี่บอกหลักสูตรได้นะ
ยี่สิบเอ็ด
ฮะ
ถ้าสมมติดีมชนใครดีมชนใครแล้วมันแล้วมันทะลุอ่ะคนนั้นเป็นนะ
เออ
นั่นคือคนธรรมดาแล้วชนใครแล้วเอ็มแล้วสามารถมันขยับได้นี่คือคนนั่นคือ
ชนใครแล้วมันทะลุ อ๋อ
เอ็น พี ซี
โอเคพี่โอเคงั้นผมไปเลยแล้วกันครบสามสิบวิละ
อ่าคนสับสนไง
ทำไมเดอะแฟลชต้องแอบ
รู้แล้วล่ะ มาสี่นาทีจับเวลา
เดินใครแล้วถ้ารู้
ทำไมเดอะแฟลชต้องแอบ
อัดละสี่นาทีจับเวลาผม ตอนนี้เล่นทั้งหมดสี่นาทีสามรอบฮะ
ทำอะไรทำไม ทำไมเดอะแฟลชต้องแอบ
พอเดอะแฟลชเป็นคนหนี
หนีหาย
เออไม่มันเลยยิงแม่ง เฮ้ย
อะ
เฮ้ยไอ้กูจมน้ำกูจมน้ำกูจม
นี่ใครเนี่ย
ไอ้
น้ำ
เอาไม่ใช่เหรอ
ดีมอย่าตีอย่าทำคอย
พี่ได้ได้พี่ได้หน้าตรงหน้าตรงหน้าตรง
ตรงไหนวะไม่เอา
พี่ได้พี่ได้อย่าทะลุไปช่องแรก
อะไรวะอ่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 ะ ได้แล้ว
พี่ได้ทำหน้าตรงทำหน้าตรงอย่าอย่าอย่าเอียงอย่าเอียงคอ
เอ้า
เออเดี๋ยว
เนี่ยผมเดินทะลุแล้วเนี่ย
ทำทำได้มึงให้ ทำได้มึงให้แอปเปิลทองมันทำไมวะ
ทำรู้ไหมไม่ดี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 อย่าอย่าอย่าตีเยอะนะอย่าตีเยอะนะ
อ่าได้พี่
เออเราเราเรามันโกรธเรามันโกรธ
ที่เขาแบบ ถ้าสมมติเลือดน้อยไงเออมันโกรธนะมันต่อยหมดเลยนะ นี่จะตีดิทัศสี
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูโดนเออ พี่ตามันตีกูมือ
ไม่เกี่ยวเนี่ย
แล้วกูเกมโหมดสับสามลงไปเนี่ย
ผมมีเทคนิคแล้วพี่
เกมหมดสามสิบสาม
อะไรอ่ะ
ก็เวลาคลิกขวาไงถ้ามันไม่หันถ้าเกิดตัวไม่หันก็เนี่ยแหละ
เฮ้ยอย่าคลิกขวาขี้โกง
อ้าว
เฮ้ย
ใช่เหรอพี่
ผิดกฎหมาย
ห้ามคลิกห้ามคลิกห้ามคลิก
อ้าวเหรอ
ใช่ห้ามคลิก ดีแดงเดียว แค่ชนตัวไหนดันได้นะตัวนั้นตัวนั้นคือ
อ้าว
เอ็ม ซี ไม่อย่าไปตีคนกระโดดอ่ะสงสารมันนั้น
อ้าว
มันมี เอ็ม ซี ดำน้ำเลยอ่ะ พี่ดาวผมเป็นผมผมไม่เนียนว่ะจริง
เอ้ยหลบแล้วกินแอปเปิลทอง
พี่ดายาโดน ไม่ได้เราแบบโอ้โหเราแบบไม่ได้เลยเกมหมดสะไม่ได้เลยเกมเกมรัว
แต่ เออ
อ้าว
พี่ตาต้องโทษพี่แซมไหมเนี่ยไม่งั้น
ไม่รู้
ของก็ตกมาเลย
ผมไม่รู้เนี่ย
โอ้ก็ตกมาเลยเกมรู้แบบ
เดี๋ยวผมเก็บของไปให้
ของแตกโถ่เอ้ยแขนไม่ลง
เออแขนไม่ลงว่ะสวยไม่สวยไหมเนี่ย
แขนไม่ลง
มาแบบเกมรู้ละไปเริ่มใหม่เริ่มใหม่โอ้โหไหนอันนั้นจุดจุดจุดเกิดเราอยู่ไหนนะ
อ่าผมตายป้าบ
เฮ้ย นี่แค่ถามแค่สองทีเองนะ
อ้าวผมอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิ
โอเค
ทำไมแตกง่าย
ที่ผ่านแค่สองที
เดี๋ยวผมเก็บของก่อน
ผมไม่เร็วไง
ปั๊บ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 
มาส่งมาใครสีแดงเป็น
แป๊บนึงผมเก็บของก่อน
โอเค มาพี่ต้าพี่ต้ากับผมต้องส่งมาแล้วว่าใครจะเป็นเพราะไอดีเป็นแล้วไง
ได้
โอเคงั้นผมรอดแล้ว
เออ
ไปนั่นแหละสวย
พี่ต้าเป็นพี่ต้าเป็นดีพี่ต้าเป็น
พี่ต้าเป็น
แต่คนเป็นคนสีขาวเลยรีบกดเสียเงิน
สีน้ำเงิน <laughs> โอเค
เฮ้ยเห็นชื่อ
เห็นชื่อผมเหรอเ
เนี่ยไอ้
ไม่เห็น
ป็นสีน้ำเงินใช่ไหม
เนี่ยดีม โบเลนโบเลน
อ๋อ
ไม่เห็น
เอ้ยแต่ผมเห็นชื่อพี่ต้า
เขาตัวแล้วไง
เห็นอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่พี่ยังไม่เห็นชื่อพวกเองสองคนไป หนึ่งสอง
ผมนั่งเก็บแอปเปิลก่อน
สาม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> อย่าเพิ่งไม่ว่าง
สี่เอ้ยใครเข้ามานี่
<laughs> ไม่เรียนเลยไง
ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสามสิบโอเคหาเลย เฮ้ยตกใจหมด เฮ้ยแฟนคลับมายืนหน้าประตูเต็มเลยไงเขินนะ
ทำไมต้องเงียบกัน
ว้าตะเป็นไป
โอ้ยโอ้ยไม่ดีได้ไม่ดีนะ โอ้ยใครมาตดใครยิงใส่ดูใส่กูเนี่ย โอ้ยพี่ตาขอโทษ โอ้ย ไหนวะเฮ้ยเอาไอ้ดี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 ด้วยเหรอไอ้ดี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ดีหมอไอ้ดีหมอไอ้ดี
โอ้
แต
หมอ
แพ้รับ่บาปเลย
มันไม่สวย พี่ตาหายไปไหนวะ น่าไม่อยู่ใต้สะพานแน่นอนอ่ะ
โอ้ผมผมแพ้รับบาปเลย
เธอได้แบบดีมันคลิกขวาไม่ได้ไหมเหรอ
อ้าวห้ามพลิกขวาไงพี่เอาเนี่ยพี่พี่พลิกขวาเนี่ย
มันคลิกขวาไม่ได้เนี่ยคลิกขวาแล้วชื่อไม่ขึ้นเห็นปะ
อันนี้เนี่ยพี่คลิกขวา
ใช่เหรอทำไมของเองขึ้นมาของพี่ไม่ขึ้นนะพี่ต้าขึ้นปะคลิกขวาได้ปะ
นี่เนี่ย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 
เอ้าไอ้ดีมันบั๊กแน่เลยคนอื่นเขาไม่ขึ้น
ไม่บักพี่ไม่บักไม่บัก
เอ้ยเดี๋ยวเขาไปดูในคลิปพี่แล้วกันมันไม่ขึ้นจริงนะ
เออ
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 โอ้ยดีบั๊กอะจริง อืม จึง จึงจึง
พี่ตายโคตรเนียนอะ
เอ้ยมึงรู้เปล่าเนี่ย นะ เออผ่านไปได้หนึ่งนาที
เรียบร้อย
เอ้ยแอบก่อน
ให้เวลาเจ้าหนีจะซี จะซี พลังของเดอะแฟลชอยู่ไหน
เอ้ย หนึ่งไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเกมโหวตเลยเฮ้ยโคตรโกงเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่โกง ไอ้โกง
ขับรถ
ฆ่ามึงไอ้โกง
เดอะแฟตไงพี่ เดอะแฟต
เคลื่อนย้ายพริบตา
เฮ้ย ทำไมป้าป้าเกมโหมดสามเออนี่แน่ โคตรอ่อนเลยตั้งแต่คนนี้ โอ้ยแล้วธนูเต็มตัวอย่ายิงมากนี่ เฮ้ยอย่ายิงนี่เขารู้หมดกูอยู่นี่
อือ
ไอ้สองเลยไอ้สองเลยแป๊ก
ไอ้นัดหมดแล้ว
เออเอ้ยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวสนุนเต็มตัวทับคิวไปหนึ่ง ไปเจอจุดเกิดเลย
เจอกันจุดเกิด
เออตายเลยสวยพี่สวย
ต่อไปเราก็รู้ว่าใคร
พี่ตาเป็นไป
โถ่เอ้
ไปได้ดี
ย damn it
ไปกดสีน้ำเงินไปได้ เฮ้ยธนูคนละสิบหกนัดด้วย
พี่ต้าเห็นชื่อผมไหม
ไม่เห็น
โอเคพี่
กี่โมไม่ได้มันยังไม่กดเลย
กดแล้วแม่
เอาล่ะ ไปดิไปหนีเลยตั้งหนึ่ง
ไปดีกว่า
เอาเลย
สามสิบวิ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เข้าไปเดี๋ยวเข้าไป เข้าไป หนึ่งสามสิบวิเลย
โอเค
รับก่อน
one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve โอ้ยไม่เป็น
เฮ้ยหนึ่งสามสิบ
เดี๋ยวใช่ใส่
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้า
อะไร
อ่าพี่
อ่ะพอ
มีธนูตรงหลังอ่ะ
เฮ้ยช่างมันเถอะ
อ่า อ่าหนึ่งสองสามสี่เจ็ดเก้าสิบ
พี่ตาไม่น่าเห็น
สามยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบโอเค let's go
มายัง พี่กูนี่คือหาแล้ว โอเคจะเวลาสี่นาทีเริ่ม
ใช่ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ เอ้ยอะไรโอ้โหตัวปลอมไอ้ขี้กาก
เดฟ
อะไรพี่
จุ๋ม นี่ไง
เออสามสิบวิผ่านไปครับตอนนี้ก็แบบตึงๆหน่อยครับ
นี่ไง เฮ้ยไม่ใช่ที่นี่วะ
เออตึงเออตึงไอ้เดฟทำอะไรข้างหลังครับเพื่อนไอ้น้องทำอะไรอ่ะ เออ คนเนียน
วะ
อืมตอนนี้ผมก็กำลังเนียนนะครับท่านผู้ชม เนียนอยู่ในผมกำลังนอนอยู่ตอนนี้ อยู่บนท้องฟ้า
แวร์
Where are you from?
อยู่ไหนทีวีทีวีหาโอ้ย
<laughs> ไม่ได้ดูแบบไม่มีทีวี
เอ เดี๋ยวเดี๋ยว หาจากมุม
พี่ดาวไปอยู่ข้างบนรู้เลยแหละ เห็นชื่อเห็นชื่อ อันนี้ผ่านแล้วหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับท่านซี
อ๋อ
บอกเลยว่าตอนนี้ถ้าคุณหาไม่เจอหนึ่งคนหนึ่งบอกว่าไม่ทันแน่เลขมือหน่อยครับ
นี่มันอยู่ไหนวะ
ไอเดมเนียนกันเนียนกัน
ผมก็เนียนอยู่พี่
เนียนเนียนเนี่ยพี่เปล่าพี่กำลังเนียนอยู่นี่พี่เปล่า
มันต้องมีอีก
เดมอย่าเดมอย่าเอาธนูไว้ช่องแรก
อ๋อ
เอ้ย
รู้หรือเปล่าไม่ได้ดิมั่วดิสงสารเขา <laughs> โดนกู
เอา
ไม่ได้ ไม่ได้กี่โกง
ตีสะบัดตีสะบัด
พี่ตามันขี้โกงแอบตีมั่ว
เอา ใครวะ
ง่ายตอนนี้ผ่านไปแล้วสองทีนะครับท่านผู้ชม ถ้าสี่หาไม่เจอหรอกเชื่อผมได้เลยสองนาที ดีมเลยหนึ่งนาทีดีม ทำหน้าตรงไว้ตลอดเวลาอย่าทำหน้าเบี้ยว
ฮึบ
ไอ้ดีมอย่าทำหน้าเบี้ยวข้างหลังโอ้เกือบไปแล้ว เป็นไรพี่ด้า พี่ด้าอย่าตีดีมพี่ด้าเออไอ้ดีมตาย
เอาไอ้ดิมไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
จุ๋ม
โอ้แล้วนี้พี่ต้าจะหาไงวะเนี่ยโคตรลงลังเลยอะ ตีมั่วนี่หว่า
เฮ้ยพี่ต้าเขาใกล้ผมแล้วอะ
เดม
ครับพี่
เปิดประตูเข้าไปแอบข้างในนี่
เอา
ประตูมันมีหลายที่ผมไม่รู้ตรงไหน
อ๋อ
จุดเกิดก็มีไอ้นั่นก็มีพีระมิด ตอนนี้เราก็อยู่ในทีมของอะไรนะทีมแบบว่าหมายถึงว่าแบบ แบ็ค location อยู่ในสถานที่แบบ อวกาศนะ เดพยายามทำเดพยายามทำแบบอย่าทำหน้าทำหน้าตรงไว้กดคลิกซ้ายหนึ่งทีอ่ะจะได้หน้าตรงๆหน่อย นั่นผ่านไปแล้วผมสามนาทีสิบห้าวินาทีนะฮะท่านผู้ชม
โอ้ยอะไรอยู่ไอ้พวกนี้
เฮ้อสามารถ teleport ได้หรือไปเลย
ไม่
ไปเลยไปเล่นไปเล่น ไม่ได้ดีอาจจะแอบในน้ำก็ได้
เออเนาะ
อืม เฮ้ยไปดีดีดิ นี่เยอะกันนี่เยอะนี่เยอะแต่วันนี้ เหลืออีกยี่สิบวินาที
โอ้ทับนิวเคลียร์ ไอ้หาย
ยูพี
หายหายาก
ไอพี่ Happy New Happy New Year
ตาลาย
เลยสิบวินาทีเก้าแปด เจ็ด
ทำไมกูทำไมกูเล่นหายากวะ
หก ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาโอ้ยพี่ตาเกือบตีดีแล้ว ไอ้ดีอยู่หน้าประตูมัน
อ่ะ อะไรอะ
โอ้มามาอีตาดึงมาตาท้ายละเมื่อกี้มันเร็วเกินเมื่อกี้
โคตรเนียน
อือ
เร็วเกินมาตาท้ายละ
เกือบ
ไม่เนียนคือตรงไอ้ตาตาตาลาย
ตาท้ายแล้วนะครับ อันนี้ต้องสุ่มนะเฮ้ย
อ่ะเออเออ
พี่อ้าวพี่แซมพี่แซมเป็น
อะไรสีน้ำเงิน
ผมเห็นผมเห็นผมเห็นพี่ผมเห็นผมเห็น
โอ้ก็เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้แซม
เออเนี่ยก็พี่ถือกับ
โอ้
เป็น
มือเลยนี่
ถ้าผมเป็นก็จบไปดิเออ
เออเนี่ยเนี่ยมีมี เนี่ยมาไปกดไปกดมึงอะไปกด
กดแล้วกดแล้ว
<laughs> ไปเกิด
เนี่ยไปกด
นี่ ไอ้นี่นี่นี่มัน
แต่คนนี้มันจะไปกด
เฮ้ยตายไปหรือเปล่าเนี่ย ไหนลองลองกดสุ่มดิ ลองกดได้มั้ยไม่ไม่ไม่แต่เร็วๆหนึ่ง
เดี๋ยวพี่
สอง สาม
แอปเปิลทองไม่มี
สี่ ห้าหก
ธนูหมดอ่ะ
อย่าธนูไม่จะเอาไปหมดเลย
อ้าวเหรอ
จ้า
พูดสิบสี่อัน
อย่าธนูไปช่องแรกนะ หนึ่งเอ้ยห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอเค
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม
ได้
ยี่สิบเก้า
ได้
หนึ่ง
เฮ้ย
สอง
เอาอ
สามี
ก
เจ็ดหกสิบสามสิบเริ่มเลย
no
เฮ้ยมามืด เราต้องฆ่าคนด้วยแรงเดือดฟังเสียงเท้าครับท่านผู้ชม ผมว่าใช่ว่ะจริง
เสียงเป็นไงบ้าง ทำไม
ไปเคไปหนึ่งเดี๋ยวมา
เอา มันเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ว่าแล้วใครเนี่ย เอฟซีป้าป้าอยู่ข้างบนได้อ่ะ
มันทำเป็นนวัตกรรม เอ ไอ กูจะยิงจนนั้นจะพัง
ไม่ได้ขึ้นเลยเหรอวะ ไม่ได้ขึ้นไปไง โลกมา
กูไม่ลง ลงแล้วกูจะเอาอะไรแดก
เออ รู้จักเวลาเลยรู้จักเวลามาหนึ่ง
โอเค
เอาไปไหนแล้ววะไอ้ รู้จักเวลาอยู่ ใครไปเก็บเป็นทองวะ เห็นควันด้วย
แล้วกู
ใช่ด้วยเอาไอ้ดีวะ ไอ้เหี้ยมันคนเก็บเบิ้ลตรงเนี้ยไอ้เบิ้ลทองอ่ะ
เออใครกินไว้อย่าให้รู้
เอ้า เอา
กูตีแม่งมั่วเลย
ผม ลืมลืมลืมผมลืมพี่แป๊บนึงผมขอปรับ
ตีมั่วแม่งเลย
โอ้
พี่ต้ามันเป็นโลกที่ไม่ชอบอยู่กับที่นะ
พี่ต้าพี่ต้าปิดประตูไว้พี่
ฮะ
ปิดประตูหลังไว้พี่
อ่าเป็นประตูเหรอ ไหนวะ
โอเคเรียบร้อย
<laughs> ได้เหรอเห็นละกูเห็นละกูเห็นแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวแฟนไปวะ
เอ้ยลุง
easy easy อ่ะ easy โอ้โห จี จี อ่ะ โอ้โห มาโอเคผมสำหรับคลิปนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะผมถ้าใครอยากให้ผมสามคนมาเล่นเองก็อย่าลืมเม้งด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ทุกช่องกันด้วยนะผมกด subscribe ด้วยช่องด้วยนะจ๊ะก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าผมจะเป็นซ่อนแอบอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะผมก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้า
เย้ อ้าว